And we won't have to cry no more. And we won't have to cry no more.
คือมันมันจะมีชุด truck อะครับ คือด้วยด้านหน้าด้านหน้าของเซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตบอร์ดอะมันจะไม่เหมือนกันอ่าซึ่งเซิร์ฟสเก็ตอะมันจะหักได้ลึกกว่าอ่าจะเลี้ยวได้เยอะกว่า เหมือนจำลองเล่นเซิร์ฟอะครับในช่วงที่คลื่นไม่มีเนาะคลื่นไม่มีเราก็เลยแบบอ่ะเอาสเก็ตบอร์ดเนี่ยแหละเอามาทำให้มันได้ feeling ของเซิร์ฟมากที่สุดแต่ด้วยความที่พอเราอยู่เชียงใหม่เนาะเราอยู่ในในเมืองอยู่ในอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีคลื่นไม่ได้มีอะไรเราก็เลยอ่ะเล่นลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตดู มีหลากหลายที่ครับที่มีที่มีตอนนี้ก็จะมีเอ่อที่ห้างพอมเมนาด้า
ครับ
อ่าก็จะเป็นลานจอดรถกลางแจ้งแล้วก็มีที่ศูนย์ประชุมนานาชาติครับก็เป็นลานจอดรถกลางแจ้งเหมือนกันอันนี้คือที่หลักๆเนาะใหญ่ๆแล้วก็มีกระจายตามจุดต่างๆครับก็มีที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลอ่าอันนั้นก็มีตรงนั้นเขามีพื้นที่เขามีจัดลานสเก็ตอะไรไว้ให้เป็นลานกิจกรรมตรงนั้น
เพราะอะไรทำให้มาสนใจสเก็ตแบบจริงเซิร์ฟสเก็ตแบบจริงจังนะครับ
ด้วยเพราะลูกพี่ลูกน้องชวนเล่นก่อน อาให้ลองเล่น
ครับ
แล้วเราก็ว่า เออ มันน่าสนใจ พอเล่นปุ๊บ เราก็เลยแบบ มันสนุกดี
มันได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
ออกกำลังกายด้วยมันง่ายกว่า มัน คือเดิมเราก็วิ่งเนาะ วิ่ง อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
เออ มีอันนี้มาเล่นง่ายดี ออกกำลังได้ด้วย
เหมือนได้ได้ ลได้มีกิจกรรมเล่นด้วยกัน
หลายส่วนเออ
ด้วย ค่ะ
ปกตินี้น้องเล่นแต่สเก็ตธรรมดาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
พอทราบไหมครับว่าเซิร์ฟสเก็ตมันต่างกันยังไงนะครับ
ไม่ ไม่ทราบ ไม่เคยเล่น
แล้วคิดยังไงกับกระแสที่เป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับของเซิร์ฟสเก็ตนะครับ
ก็ ก็ดี
ดีใช่ไหมครับว่ามันปลอดภัยกว่าสเก็ตธรรมดาไหมครับ
อ่า น่าจะปลอดภัยกว่า
แล้วสเก็ตธรรมดากับเซิร์ฟสเก็ตน้องว่าไหนเล่นยากกว่ากันนะครับ
อ่า น่าจะเซิร์ฟสเก็ต
สำหรับคนที่เล่นสเก็ตปกติมองว่าเซิร์ฟสเก็ตเล่นยากกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
ทราบข่าวว่าที่เป็นกระแสของ surfskate ตอนนี้ไหมครับ
พอทราบครับ
ครับเออ
ครับแล้วอันเนี้ยมันเล่นง่ายแล้วก็เล่นสนุกด้วยแล้วดาราก็เล่นกันเยอะคนก็เลยแบบสนใจกันมากขึ้นนะครับ
ครับผม
หนึ่งน่าจะมาจากดาราก่อนค่ะแล้วแล้วมันก็ คนนิยมเนาะเดี๋ยวนี้เน็ตไอดอลมันเล่นกันเยอะด้วยอะค่ะ
มันคือการได้ออกกำลังกายครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ เชียงใหม่เหมือนเมืองมันจะกว้างเนาะ แต่ทีนี้ คือเหมือนกลายเป็นว่าเราอะรู้จักกันได้ไวมากเลย เราเรามีความสุขเวลาที่เราได้สอน เราได้เจอเพื่อนใหม่แลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
One of these.